แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 21 นะคะมิถุนายน 2566 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ ฝากความคิดถึงนะคะกับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะทั่วโลกนะคะขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองและก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะด้วยความปรารถนาดีจากป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะแล้วก็รักทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะหาเสียงหน่อยในวันนี้เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะคะกดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะกดติดตามหน่อยกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์มาแล้วก็ป้าหมอยังมีคอร์สออนไลน์นะคะซึ่งเปิดสอนนะคะ ปกตินะคะนี่ก็จบไปแล้วอีกหนึ่งรุ่นนะคะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นแล้วพี่น้องท่านไหนต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่ายๆนะคะตามแบบฉบับของคุณป้าหมอนะเชิญทัก ID ไลน์นะคะพี่น้องค่ะนะและก็ใครที่ชื่นชอบในศาสตร์ของไพ่ยิปซีมีประโยชน์มากหลายค่ะพี่น้องนะนะคะยึดเป็นอาชีพได้นะคะอย่างเยี่ยมเลยนะคะยอดเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาเป็นแบบนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนพี่น้องวันอาทิตย์เครียดเรื่องอะไรคะหัวห้อยหัวทิ่มเลยนี่นะคะเห็นไหมไพ่ตัวตนนี่มีความรู้สึกว่าเครียดแล้วก็ตึงเครียดมากมายก่ายกองนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะ ไม่ค่อยโอเคเลยนะคะพี่น้องขานะยังไงแล้วเนี่ย ทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้ไขนะอย่าเครียดและก็อย่าตึงเครียดให้มันมากมายค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสุขภาพไม่ค่อยที่จะดีถ้าเครียดเรื่องเงินก็จะมีเงินเข้านี่เห็นไหมคะนี่นะคะ8เหรียญ8เหรียญมีเงินเข้านะคะพี่น้องคะเงินได้จากการกระทำของเราเองลงทุนอะไรเอาไว้นะคะก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วในวันพรุ่งนี้พี่น้องอย่าได้กังวลนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เจ้าขาเนาะเห็นไหมคะเงินทั้งนั้นเลยนะมีทั้ง8เหรียญมีทั้ง7เหรียญนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนวางแผนที่จะหาเม็ดเงินเข้ามาลงมือหาได้เลยค่ะนะคะมี7เหรียญกองอยู่ข้างหน้านั้นมีเงินกองอยู่จริงค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ใครที่กังวลเรื่องของการเงิน เลิกกังวลเลยในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้าแน่เลยค่ะพี่น้องค่ะสรุปว่าไงนะเรื่องงานก็โอเคด้วยนะคะเรื่องงานก็โอเคด้วยนะคะ8ไม้เท้า8เหรียญนะเลื่อนเป็นสเต็ปเลยนะคะงานกิจการขยับขยายเป็นไปในทางที่ดีขึ้นตำแหน่งงานนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนนะคะเลื่อนตำแหน่งงานนะคะภาระงานเพิ่มเงินก็เพิ่มนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะ ฉะนั้นใครที่กังวลไม่ว่ากังวลในเรื่องงานหรือเงินเลิกนะคะพี่น้องค่ะนะคืนนี้นอนได้หลับนะว่าไงคะโอเคมาดูเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะหมายเลข7นี่นะเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข12นะคะแล้วก็87ค่ะ1287ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนอกหักผิดหวังรักคุดหรือเปล่าคะพี่น้องค่ะนะไม่สบายหรือเปล่าคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะคะไม่สบายไขมันความดันไปหาหมอค่ะ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะเรื่องของหุ้นส่วนก็ไม่ค่อยโอเคนะที่ผ่านมานะคะแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นยังไงในวันพรุ่งนี้ดีค่ะนะคะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะมีคนส่งข่าวดีๆจากทางไกลนี่มาให้พี่น้องวันจันทร์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนะคะหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่รออยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะได้อาจจะเดินทางไกลได้ด้วยนะคะพี่น้องวันจันทร์โชคดีในกิจการที่เป็นเครือข่ายนี่ได้ด้วยนะใครกำลังคิดที่จะทำเครือข่ายอยู่ทำได้เลยถ้าได้ไพ่6ไม้เท้านะคะ และก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดหนักขนาดไหนพี่น้องวันจันทร์เอาไหวค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะด้วย10ไม้เท้านะคะแต่เหนื่อยหน่อยนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะไม่เหนื่อยเหงื่อไม่ออกพี่น้องวันจันทร์จะไม่ได้เงินว่างั้น <laughs> ว่าอย่างนี้เลยนะคะแต่นะคะสุดยอดนะคะของ10ไม้เท้านะคะพี่น้องวันจันทร์อะไรก็ไพ่สรุปว่าไงคะไพ่สรุปเห็นไหมคะเรื่องงานเด่นเรื่องงานเด่นเรื่องกิจการโอเคเรื่องเรียนเยี่ยมนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะมีโอกาสเริ่มต้นกิจการใหม่มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์งานใหม่ๆมีโอกาสขยับขยายในหน้าที่การงานแน่นอนชัวร์ค่ะพี่น้องวันจันทร์คะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราก็ได้นะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข3นะคะ6และก็103610ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารก่อนหน้านี้ก็อาจจะทำบุญให้ทานนี่นะคะ บริจาคทานนี่นะดีเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็อาจจะตัดสินเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแต่อาจเป็นไปในทางที่ดีพี่น้องวันอังคารบางท่านโดยเฉพาะนะคะคุณแม่ลองถ้าฟังอยู่นะน่ารักมากคุณแม่ลองเนี่ย <laughs> คุณแม่ลองขานะคุณแม่ลองชอบเสียงโชคเสียงดวงนะนี่ถ้าขึ้นไพ่ใบนี้คุณแม่ลองขานะในวันพรุ่งนี้นะโชคลาภมานะอะว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> นะคะแล้วก็คุณแม่ลองนะเซ็งบริวารมากเลยนะคะพี่น้องวันอังคารอย่าเซ็งนะคะพี่น้องวันอังคารขาหนีนะคะ4ถ้วย4ถ้วยก็คือเซ็งเรื่องเดิมๆสภาพเดิมๆสภาพแวดล้อมคนรักนะคะ บริวารนะอย่าเซ็งกับพี่น้องขานะทุกอย่างไม่ได้อย่างดังใจนะคะของเราทุกเรื่องหรอกค่ะพี่น้องขานะพี่น้องวันอังคารแต่ว่าเรื่องเงินได้ดังใจแน่ในวันพรุ่งนี้มีเม็ดเงินเข้ามา มีเงินเข้ามือนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะหรือมีผู้นำแนวทางช่องทางของเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้อายุน้อยกว่าค่ะพี่น้องค่ะและไพ่สรุปว่าไงเรื่องเงินจริงๆด้วยนะคะแต่ว่าพี่น้องวันอังคารบางท่านที่รวยเวอร์ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเนี่ยนะคะระมัดระวังจะมีคนบริวารเนี่ยมาหยิบยืมเงินได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารในขณะเดียวกันพี่น้องวันอังคารที่มีพันธะเรื่องของการเงินมีหนี้สินที่ต้องชำระในวันพรุ่งนี้และกังวลอยู่ว่าเอ๊ะจะหาทันไหมในวันพรุ่งนี้เขาบอกแล้วนะมีเด็กถือเหรียญนี่ก็หาทันนะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะยังมีคนยังมีเครดิตอยู่ว่างั้นเถอะนะพี่น้องวันอังคาร ทักเรื่องเดียวค่ะอย่าเซ็งค่ะ <laughs> เลขนำโชคมาจากไหนคะมาจากเลขที่อาจจะมีคนมอบให้ก็ได้นะคะหรือเป็นเลขที่เรา นะคะทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้ก็ได้นะเกี่ยวเนื่องกันนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข20แล้วก็46ค่ะ2046ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะอ้าวไปไหนก่อนหน้านี้เดินทางนะคะไปหาหมอไหมหมอนัดหรือเปล่านะคะหรือไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเปล่าคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงเป็นแม่ทัพนะคะจัดการดูแลบริวารเรื่องของงานกิจการนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะและก็เข้าใจชีวิตเดินทางสายกลางสมถะสมดุลนะคะเข้าใจชีวิตนะบอกว่าเมื่อมีทุกข์แล้วก็มีสุขมีสุขแล้วก็มีทุกข์นะคะสลับสับสลับเปลี่ยนกันไปพี่น้องวันพุธกลางวันบอกใช่ไหมคะใช่เนาะเดินทางสายกลางนะคะประหยัดอดออมสมถะสมดุลนะคะเข้าใจชีวิตนี่อย่างนี้เลยส่วนในวันพรุ่งนี้มีเม็ดเงินเข้ามาเหมือนกันนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะทุกการเดินทางก็มีเงินเข้ามือนะคะ นะคะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายก็ตามแต่รายรับก็เข้ามาค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอย่าได้กังวลค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับภาณะของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข6นะคะ4แล้วก็9 4 6 4 9 4ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆเด้อค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนี่นะชีวิตขึ้นไพ่ชัตริก็พยายามปรับให้เกิดการสมถะสมดุลเหมือนกัน นะคะเดินทางสายกลางนะบริหารจัดการรายรับรายจ่ายให้เป็นตาชั่ง แล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างเกิดความยุติธรรมกับพี่น้องวันพุธกลางคืนแล้วว่าอย่างนั้น <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องขานะและในวันพรุ่งนี้นะคะจริงๆด้วยนะมีเม็ดเงินเข้ามานะมีเงินก้อนโตๆนะคะเข้ามานะมีเงินสดๆนะคะพี่น้องขานะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเด่นน่ะในเรื่องเงินเนาะรวยน่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนน่ะเอ๊ะจะเป็นแบบไหนล่ะนะคะก็ขอให้รวยสาธุสาธุสิคะนี่รับไว้แต่ว่าบางท่านนั้นลังเลสงสัยอึดอัดกดดันตัวเองนะคะติดดาบยังไงไม่รู้และมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันพุธกลางคืนเลือกอ่ะ เลือกสิคะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องจ๋าระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเด้อนะคะเรื่องของเอ็นข้อกระดูกนะคะเรื่องของสายตาดวงตาด้วยนะคะอาจจะต้องผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านนะคะและไพ่สรุปบอกว่าเรื่องงานก็เด่นนะคะทุกอย่างควบคุมได้นะคะในวันพรุ่งนี้จริงๆด้วยนะและปรับให้เกิดเป็นสมถะสมดุลจริงๆด้วยและในวันพรุ่งนี้เสริมหน่อยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนื่องจากว่าเพิ่งขึ้นไพ่กฎหมาย ถ้ามีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งพี่น้องต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องคะนะเดี๋ยวเราจะเสียเปรียบได้ค่ะโอเคเลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขนะคะประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข19และก็25 1925ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันอ้าวทะเลาะกับใครคะบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังเลยนี่นะก่อนหน้านี้และถ้ายังไม่เกิดขึ้นพรุ่งนี้ระมัดระวัง ถ้ามินเมว่าจะเป็นแบบนี้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนิ่งอย่างเดียว นิ่งเป็นไม้ท่อนไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> นะคะนะแต่ไม่ว่าจะปัญหาอะไรจะเกิดพี่น้องวันพฤหัสบดีก็แก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีและชนะด้วยนี่ว่าอย่างนั้นเนี่ยดาบสวมมงกุฎนะดาบคือปัญหาปลายดาบสวมมงกุฎแสดงว่าเราแก้ปัญหาได้นั่นเองค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะโอเคนะโอ้โหโชคดีในเรื่องของการเงินทรัพย์สินมรดกใครที่ทำกิจการเกี่ยวกับนายนุ่งนายหน้า นะคะได้คำตอบเนาะนะคะปิดการขายได้นะได้ค่านายหน้านะเป็นแสนๆนะเอ้าว่าอย่างนั้นรวยไว้ก่อนนะคะสำหรับ10เหรียญนะเป็นไพ่เงินที่ดีที่สุดละค่ะพี่น้องจ๋าและมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่หรือได้ข่าวดีก็ได้ได้ข่าวจากทางไกลก็ได้นะคะแต่น่าจะเดินทางมากกว่านะคะพี่น้องจ๋านะ ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะพี่น้องค่ะเรื่องที่บอกเนี่ยนะคะก็คือ Tower นี่นะคะเอาละค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเรานะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข16นะคะเลขก็071607ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันศุกร์แน่ก็ดีในเรื่องของกิจการดีในเรื่องของหุ้นส่วนดีในเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีนะคะสำหรับสามไม้เท้างานเข้าด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ยังเป็นแม่ทัพกำกับงานอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะระมัดระวังเรื่องเดียวคือเรื่องอารมณ์อย่าบ้าพลัง <laughs> อย่าอารมณ์ร้อนอย่าเอาแต่ใจตนเองค่ะพี่น้องวันศุกร์เจ้าขานะเดี๋ยวบริวารนี้หมดละค่ะนะ แล้วก็ รอเรื่องอะไรอยู่ก็อย่าเซ็งรอนะคะยังมีความหวังเลยก็วางแผนเตรียมตัวนั่นเองน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกิจการการงานมากกว่าค่ะสำหรับก้าวไม้เท้านะคะสุดท้ายแล้วโชคดีนะคะในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์อบอุ่นนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ก็ถือว่าแจ่มค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข3นะคะ4และก็94 34 94ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์ตัวตนขึ้น The Sun นี่โชคดีมากพบทางออกทางสว่างดวงเปิดแล้วเริ่มเดือนใหม่นะคะ เริ่มเดือนใหม่ดีเยี่ยมนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ตั้งแต่ขึ้นเดือน มิถุนายนมานี้สังเกตดูนะพี่น้องวันเสาร์ก็จะดีตามลำดับนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับ The Sun นะคะดวงเปิดนะคะแถมในวันพรุ่งนี้1เหรียญโตโต้ตบมือมีโชคมีลาภเข้ามานะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องค่ะได้ของขวัญของฝากของถูกใจโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะดีเยี่ยมนะนี่ถ้าเป็นวันที่1หรือวันที่16นะพี่น้องวันเสาร์เนี่ยนะ ได้รางวัลใหญ่ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะขึ้นไพ่แบบนี้นะไม่ค่อยพลาดนะคะพี่น้องจ๋านะคะนี่ไพ่รวยก็ขึ้นนะคะ นะคะเอ็มเพชรราชินีเศรษฐีนีขึ้นทุกอย่างดีเลิศประเสริฐศรีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเงินนะคะโชคลาภหรือความรักความสัมพันธ์สำหรับพี่น้องวันเสาร์สาธุสิคะ นี่บางคนแอบด่าป้าหมออยู่นะพี่น้องวันเสาร์บางท่านแต่ไม่รู้จะดีแบบไหนได้ในตอนนี้อย่างนู้นงี้ อันนี้ทำนายแล้วก็บอกเรื่องดีๆ เข้าข้างตัวเองก็ต้องรับพรไว้ก่อนนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะอย่าเพิ่งค้านนะ <laughs> อย่าเป็นฝ่ายค้านนักเลยค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ <laughs> บางท่านให้เป็นฝ่ายรัฐบาลบ้าง <laughs> ว่าอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวพูดพาดพิงถึงการเมืองนะคะ <laughs> ฝ่ายสรุปบอกว่า สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพค่ะนะคะบางท่านก็อาจจะร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวพักผ่อนพักร่างซะบ้างก็ดีนะคะถ้าสมมติว่า ได้พัก ถ้าไม่พักก็พักในเกมในตัวไปนะคะอย่าซนนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะพี่น้องวันเสาร์ทักเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นดีหมดเลยทุกเรื่องยกเว้นเรื่องสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคู่รัก คนรักของเราก็ได้หรือเกี่ยวกับบ้านช่องของเราก็ได้ค่ะพี่น้องวันเสาร์จ๋านะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข19 3 4 1 9 3 4ค่ะพี่น้องวันเสาร์ ขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะนะและก็มีปัญหาอะไรพี่น้องค่ะคิดอย่างเดียวค่ะแก้ไขได้ค่ะแก้ไขได้ค่ะและเดี๋ยวมันจะดีค่ะคุณป้าแดงบอกนะโอ้เรียกดีจริงๆนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะคุณป้าหมอค่ะนะพี่น้องก็เหมือนกันนะคะมีความทุกข์เดี๋ยวมันก็มีความสุขค่ะพี่น้องค่ะนะเอาว่าอย่างนั้นเลยค่ะขอให้เฮงๆรวยๆโชคลาภทวีคูณค่ะ สวัสดีค่ะ